อ่าสำหรับคาบสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในรายวิชาชั่วโมงการบ้านนะคะ นักเรียนสำหรับชั่วโมงการบ้านในวันนี้นะคะ คุณแนทจะให้นักเรียนคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะคำที่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง แล้วก็สามสิบสามก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการคัดเราจะคัดเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน นั่นก็คือหนึ่งคำเราจะคัดสิบรอบหรือว่าสิบบรรทัดนั่นเองนะคะ ใครที่ไม่มีสมุดคำศัพท์ คัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษเล่มเดิม นักเรียนสามารถขึ้นเล่มใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณแนทเข้าใจว่าตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างเสี่ยงนะคะ เราไม่สามารถมารับสมุดที่โรงเรียนได้ นักเรียนก็สามารถขึ้นเล่มใหม่ได้เลยนะลูกนะ วิธีการทำทำเหมือนเดิมนะคะ ตีช่องให้ได้ทั้งหมดสามช่องค่ะช่องแรกจะเป็นช่องคำศัพท์นะคะ ช่องที่สองเป็นช่องคำอ่าน แล้วก็ช่องที่สามเป็นช่องคำแปลเหมือนเดิม ใช้ไม้บรรทัดนะคะนักเรียน วางลงไปแล้วก็ใช้ดินสอลากเส้นลงมานะคะ ใครที่อยู่คนเดียวนักเรียนตีช่องได้ไหมลูก ตีตรงๆนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะใครตีช่องแล้วนะคะ ลงมือเขียนได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะดูในสมุดคำศัพท์ของตัวเองก็ได้นะคะ นักเรียน เราจะมองเห็นชัดเจนกว่านะคะ
ต่อจากคำที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อจากคำที่สามสิบเอ็ดได้เลย ถ้าใครใช้เล่มเดิมนะคะ หรือว่าใครที่ใช้เล่มใหม่นักเรียนก็ขึ้นเป็นคำที่หนึ่งใหม่เลยก็ได้ลูกวิธีการทำง่ายๆนะคะ นักเรียนเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบไว้เลย เราจะได้รู้ว่าคำนี้เราจะเขียนทั้งหมดสิบบรรทัดนะคะ คำที่สามสิบเอ็ดจะเป็นคำว่า yellow ที่แปลว่าสีเหลืองนะคะ อ่านักเรียนก็ค่อยๆคัดลงมา ไหนอาคีราอยู่ไหน คุณแนทต้องคุยกับอาคีรา เพราะว่าตอนส่ง ตอนส่งสมุดคำศัพท์มา อ่ะอาคีราฟังคุณแนทนะให้เขียนทุกหน้านะคะ ไม่ต้องเว้นไว้ทีละหนึ่งหน้าเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ แบบนั้นมันจะเปลืองกระดาษมาก ให้เขียนทุกหน้าไปเลย ไม่ต้องเว้นแบบนั้นนะ
ค่ะ
มีบางคนนะคะ คุณแนทคิดว่าคุณแนทอธิบายละเอียดแล้วนะคะ บางคนยังคัดตัวครึ่งบรรทัดมาส่งคุณแนท แบบนี้คุณแนทไม่ให้คะแนนนะคะ คุณแนทไม่ให้คะแนนเลยนะ เพราะว่าคุณแนทชี้แจงไปแล้วนะคะ ว่าเวลาคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษถึงแม้ว่าจะเป็นตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ต้องคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คำอ่านเป็นภาษาไทย คำแปลเป็นภาษาไทย ก็ต้องเขียนเป็นตัวเต็มบรรทัดเท่านั้นนะคะ ทำให้เรียบร้อย ใครที่ทำงานไม่เรียบร้อยมา คุณแอดบอกเลย คุณแอดหักคะแนนนะคะ คุณแอด เพราะว่าคุณแอดเนี่ยอธิบายให้นักเรียนฟังไปละเอียดแล้ว เราตกลงกันแล้ว อ่ะลงมือทำได้เลย เดี๋ยวเราจะสลับกันไปในแต่ละวันนะคะ นักเรียนบางวันเราอาจจะคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ บางวันนะคะ เราอาจจะทำคณิตคิดเร็วนะคะ หรือว่าบางวันเราอาจจะคัดภาษาไทยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวภาษาไทยเล่มที่หน้าปกเป็นรูปลิงนะคะ เดี๋ยวคุณแอดจะให้นักเรียนทำในครั้งหน้านะคะ วิชาไหนที่คุณแอดยังไม่ได้สั่งนักเรียนห้ามทำไปก่อนนะคะ เข้าใจไหมเอ่ย เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้น้องแอลคัดถึงคำที่เท่าไหร่แล้วคะ
สามสิบหกค่ะ
โอเค ทำต่อไปได้เลย คัดสวยๆนะคะ
คุณแอน
คัดให้ตัวเต็มบรรทัด น้องแอลเขียนให้ตัวเต็มบรรทัดนะ
คุณแอนหนูก็ถึงสามสิบหกเหมือนกันค่ะ
หม่อนไหมต้องปรับเรื่องตัวหนังสือนะคะ พยายามเขียนให้มันสวยกว่านี้นะลูก หนูว่าทำงานเร็วแต่ว่างานหนูยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นเขียนให้สวยๆ ไม่ต้องรีบมากนะคะ ค่อยๆทำอ่าน้ำมนต์ชายทำด้วยนะคะ น้ำมนต์ชายเขียนงานลงไปเร็ว ตีตารางหรือยังให้พี่แพรไหมตีให้ลูก ตีเป็นสามช่องนะคะ ตัวเลขเราจะเขียนหน้าเส้นขั้นหน้ากระดาษนะลูก เขียนเลย ไล่ ไล่มาคำว่า yellow yellow ถึงบรรทัดที่สิบ พอบรรทัดที่สิบเอ็ด เราก็จะขึ้นคำว่า blue นะคะ ที่แปลว่าสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหมเอ่ย blue สีน้ำเงิน และเราก็เขียนตัวเลขหนึ่งถึงสิบไว้เหมือนเดิมนะคะ เราจะได้ไม่งง เราก็เขียนคำว่า blue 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 ลงมา สีน้ำเงิน สีน้ำเงินลงมานะคะ จนถึงหมายเลขสิบวันนี้คัดกี่คำดี วันนี้เอาห้าคำละกันนะคะ นักเรียนจะได้ทั้งหมดห้าสิบบรรทัดนะคะ เดี๋ยวถ้าเหลือเวลาเดี๋ยวคุณแอนจะพานักเรียนอ่านหนังสืออีกวันนี้ เยอะไปหรือเปล่าห้าคำไม่เยอะเนาะ ตั้งแต่คำว่า yellow จนถึงคำว่า purple นะคะ purple แปลว่าสีม่วง คำที่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ แล้วก็สามสิบห้า ดังนั้นใครที่มีสมุดคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ นักเรียนสามารถดูในสมุดคำศัพท์ของตัวเองได้เลยนะลูกนะ ต่อจากคำที่สามสิบครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นคำที่สามสิบเอ็ดจนถึงคำที่สามสิบห้านะคะวันนี้อ่าใครไม่มีสมุดอาคิลาดูบนหน้าจอคุณแนทนะ เพราะว่าสมุดคำศัพท์หนูอยู่ที่โรงเรียน คุณแนทบอกแล้วว่าไม่ต้องเอามาส่ง สมุดคำศัพท์เล่มขาวๆให้เราเก็บติดตัวเราไว้นะคะอ่าอาคิลาเขียนคำแรกลงไปก่อนคำว่า yellow ซึ่งต่อจากคำที่สามสิบตอนนี้ถึงคำที่เท่าไหร่กันแล้วคะออนิวเสร็จคำที่สองหรือยังลูก คำที่สองคำว่าบูนะ หนูเขียนแต่ละคำหนูเขียนสิบบรรทัดนะคะ
ค่ะ
โอเค เขียน เขียนหน้าติดกันไปเลยนะลูกไม่ต้องเว้น ไม่ต้องเว้นหน้าเหมือนเดิมนะคะออนิว
ค่ะ
โอเคไหนยกสมุดให้คุณแนทดูซิเขียนถูกหรือเปล่า ไหนออนิวยกสมุดให้คุณแนทดูหน่อย
แม่หนูขอตีเต้นก่อนได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะได้ วันนี้ห้าคำพอ ไหนใครถึงคำที่ห้าแล้วบ้าง ใครถึงคำที่สามสิบห้าแล้วบ้าง วันนี้เราจะคัดตั้งแต่คำที่ สามสิบเอ็ด นะคะ จนถึงคำที่ สามสิบห้า จะมีคำว่า yellow ที่แปลว่าสีเหลือง มีคำว่า blue ที่แปลว่าสีน้ำเงินนะคะ มีคำว่า red ที่แปลว่าสีแดงนะคะ แล้วก็มีคำว่า green ที่แปลว่าสีเขียว แล้วก็คำสุดท้ายของเราในวันนี้จะเป็นคำว่า purple นะคะ นั่นก็คือสีม่วง นักเรียนคะช่วยดูในสมุดคัดคำศัพท์ให้คุณแนทหน่อยนะ คำว่า red นะคะ ในสมุดคำศัพท์นักเรียนจะเขียนผิดนะลูก คุณครูเขาอาจจะพิมพ์ตกหล่นนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนแก้ตรงคำอ่านนะคะ เป็นสระเอ รอเรือ แล้วก็ดอเด็กให้คุณแนทหน่อยนะคะ นอกจากมัน เพราะว่ามันเยอะนะลูกนะ คุณครูเขาก็อาจจะพิมพ์ตกหล่น
แล้วตัวสระข้างบนไม่ต้องเขียนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเขียนค่ะ คำนี้จะตรงกับคำอ่านนะคะ ที่มาจาก dictionary นะคะ dictionary เลย คุณแนทไปเซิร์ชหามาให้แล้วนะคะ ถ้าในสมุดคำศัพท์นักเรียนคุณครูเขาอาจจะพิมพ์ตกหล่นนะลูก เขียนแบบนี้เลยคำว่า race นะคะ มีคำว่า red นะ ออนิว ออนิวลูก
หา
ออนิวถึงคำไหนแล้วตอนนี้ คุณอาจจะเลื่อนสไลด์ถูก ถึงคำไหนแล้วลูก
หนูเหลือ
หนูเขียนคำว่า หนูเขียนคำว่าบูลงไปหรือยังคะ บูสีน้ำเงิน เขียนลงไปหรือยังลูกคำว่าบูสีน้ำเงิน อันนี้เป็นคำที่สามสิบสองนะคะ ต่อจากสมุดคำศัพท์
ใช่ มันถูกแล้วลูก
เพราะว่าออนิวสมุดคำศัพท์อยู่กับคุณครู อ่ะเขียนคำว่าบูลงไปก่อนนะคะ สีน้ำเงิน อันนี้จะเป็นคำที่สอง เหลืออีกสามคำนะออนิว
จะตามที่ติดต่อเหรอคะ
คุณ เปิดหมาค่ะ
คำว่าบูมีอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้าง อักษรภาษาอังกฤษ B L U E blue สีน้ำเงินนะคะ เวลานักเรียนคัด นักเรียนก็ฝึกนะคะ ฝึกท่อง ฝึกอ่านไปด้วย นักเรียนจะได้จำได้
ครูนะแบตหนูจะหมดแล้วค่ะ
ชาร์จค่ะ อ่ะระหว่างที่นักเรียนกำลังคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนฟังคุณแอดอธิบายด้วยนะลูกนะ สำหรับชั่วโมงการบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะ สลับกันทำนะคะ กิจกรรมแต่ละวันนะลูกนะ เช่นวันนี้เราคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปแล้วใช่ไหมคะ ทั้งหมด ห้า คำนะคะ มันก็จะเป็นทั้งหมด ห้าสิบ รอบนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการคัดไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นการทำคณิตคิดเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะเวียนกันไปเรื่อยๆนะลูกนะ คุณแอดไม่ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษทุกวันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแอดจะให้นักเรียนคัดไทยบ้าง สมุดคัดไทยของเรานะคะ มันจะเป็นเล่มรูปลิงอ่ะลูก เคยเห็นไหมคะ เล่มเป็นรูปลิงสีแดงกับสีเหลือง
หนูเคยเห็นอยู่ค่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมไว้ด้วยนะคะ ช่วงชั่วโมงการบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแอดให้คัดไทยบ้าง มันจะเป็นการคัดไทยโดยการเขียนตามเส้นประนะคะนักเรียน
คุณแอนเล่มนี้หรือเปล่าคะ
ใช่อ่ะไหนมอนใหม่โชว์เพื่อนๆหน่อยอ่ะเพื่อนๆดูหน้าจอใช่ค่ะ อ่ะอ่างเปาเล่มนี้แหละลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใช้เล่มนี้กันนะคะในช่วงชั่วโมงการบ้านจะเป็นการคัดไทยคุณแอนไม่ให้ทำล่วงหน้านะคะฉะนั้นนักเรียนอย่าเพิ่งไปทำนะ
คุณแอนคุณนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่เป็นรูปน้องลิงเห็นไหมน้องลิงหน้าหน้าหนังสือนะคะน่ารักมากนี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เรียนเล่มนี้กันนะคะ คุณแอนไม่อนุญาตให้นักเรียนคัดไปก่อนนะคะหรือว่าทำไปก่อนเราจะทำไปพร้อมๆกันในช่วงชั่วโมงการบ้านนะคะ เนื่องจากตอนนี้เราลดเวลาเรียนลงไปหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมลูกเราจะไม่มีคาบชดเชยแล้วนะคะดังนั้นชั่วโมงการบ้านก็จะเป็นชั่วโมงที่ ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายหน่อยนะคะคุณแม่จะไม่ให้การบ้านนักเรียนไปทำที่บ้าน จะให้ทำที่โรงเรียนให้เสร็จนะคะ คัดคำศัพท์เหมือนกันเราก็จะค่อยๆเวียนคัด ครั้งละห้าคำแบบนี้นะคะนักเรียนนักเรียนจะได้ไม่ต้องหนักเวลาที่เขาให้ส่งเนาะ จะได้ไม่ต้องไปคัดทีเดียวเป็นสามร้อยรอบแบบนี้นะคะ พรุ่งนี้ให้เตรียมเล่มคัดลายมือไว้ด้วยนะคะที่หม่อนไหมโชว์นะลูกพรุ่งนี้เราจะใช้เล่มนี้กัน ใช่ค่ะออนิวเตรียมไว้พรุ่งนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูเตรียมไว้ค่ะ
ค่ะดีมาก
แม่แต่หนูไม่ หนูน่าจะลงเล่มนี้หนูคิดว่าหนูจะไม่เคยลง
เดี๋ยวคุณแนทจะให้ทำค่ะที่จริงอ่ะมันต้องทำในห้องแหละเพราะว่า ส่วนมากปัญหาที่คุณแนทเจอทุกปีนักเรียนเขียนไม่ตรงตามเส้นปะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่านักเรียนบางคนเนี่ยรีบๆเขียนให้มันเสร็จนะคะแล้วทีเนี้ยลายมือก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็ตัวหนังสือก็ใช้ไม่ได้นะคะคุณแนทก็เลยต้องให้ลบ ลากเส้นปะใหม่เขียนให้เต็มบรรทัดใหม่ นะคะดังนั้นถ้านักเรียนทำอยู่ที่บ้านทำให้เรียบร้อยเวลาคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปการบ้านหรือว่าแบบฝึกหัดหน้านั้นมาให้คุณแนทใครทำไม่เรียบร้อยเตรียมยางลบไว้ได้เลยนะคะคุณแนทจะให้ลบ แล้วก็เขียนใหม่ จะมีระบายสีด้วยนะในเล่มนี้นะคะการคัดลายมือจะมีให้เด็กๆได้คัดลายมือให้เด็กๆได้ ฝึกระบายสีด้วย
คุณ คุณครูครับ แต่ครูว่าทำไปก่อนที่บ้านย่าแล้วอะ
ทำอันไหนลูกทำเล่มไหนลูก ทำคัดไทยเหรอ
เล่ม ภาษาไทย
คูเปอร์ทำได้กี่หน้าแล้ว
หมดแล้วที่บ้านย่า
วายตายแล้วหมดแล้วเหรอไหนคุณแนทดูสิคะไหนดูหน้าแรกหน่อยลูกมันจะมีบรรทัดว่างๆอะค่ะให้ให้เขียนตามคำที่เขากำหนดมาให้ด้วยอ่ะอย่างนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวคูเปอร์ค่อยดูตัวอย่างบนหน้าจอคุณแนทพรุ่งนี้แล้วกันเนาะว่า วิธีการเขียนข้างๆนะคะมันต้องมีการเขียนเป็นตัวหนังสือด้วยเผื่อคูเปอร์ยังไม่ได้เขียน คูเปอร์อาจจะได้เขียนแค่เป็นเส้นปะเฉยๆนะคะไม่เป็นไร
อ๋อคัดไทยเหรอ นี่
อันนี้ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะใช่
นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
สองคำไหนใครเหลือสองคำยกมือขึ้น ไหนใครเหลือสามคำอ่ะ ตอนนี้นะคะหมดเวลาในชั่วโมงการบ้านของเราแล้วนะคะใครที่ยังคัดไม่เสร็จนะคะ
ข้าวเหลือสาม
ครูแนทฝากการบ้านวันนี้นะคะนั่นก็คือให้นักเรียนไปคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เสร็จใครที่เหลือสามคำนะคะหรือว่าสองคำหนูก็ไปทำให้เสร็จนะลูกนะ โอเคไหมคะ อ่ะโอเคนะ
โอเคโอเคครับ
ไหนออนิวอยู่ไหนคะออนิว
สวัสดีค่ะคุณครูแนะ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณครูแนะหนูดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย
รูปหมูสลา
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะน้องต้นข้าวตั้งใจเขียนนะคะ
ค่ะดิ
ค่ะ
ดีมากค่ะ น้องออนิวอยู่ไหนลูกออนิวถึงคำไหนแล้วเดี๋ยวคุณแนทจะเปิดสไลด์ใหม่ให้
ออกจากกลุ่มได้เลยใช่ไหมคะหนูทำว่าสีแดงค่ะ
โอเคสีแดงหนูถึงบรรทัดที่เท่าไหร่แล้วลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคุณแนทเปิดสีใหม่ให้อ่ะสีเขียวค่ะกรีน ดังนั้นออนิวอย่าเพิ่งออกจากกลุ่มนะคะออนิวเขียนคำศัพท์ให้มันครบก่อนโอเคไหมคะ
ออกจากกลุ่มเลยนะคะโอเคค่ะ
ได้ค่ะคนอื่นสามารถออกจากกลุ่มห้องประชุมได้เลยนะคะเพราะว่านักเรียนมีสมุดคำศัพท์แล้วเดี๋ยวเหลือออนิว ออนิวเขียนให้เสร็จกับคุณครูก่อนเดี๋ยวหนูค่อยออกจากห้องประชุมนะลูก